สิบอันดับพระลึกลับที่นักสะสมพระเครื่องอาจยังไม่เคยรู้
อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระสมเด็จหลวงปู่ภูวัดต้นสน จังหวัดชลบุรี หลวงปู่ภูวัดต้นสนท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดชลบุรี คนพื้นที่ต่างบอกว่าพระผงของท่านมีพุทธคุณคล้ายกับของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ นกฮูกพญานกถึดทือหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอน พญานกถึดทือหลวงพ่อมหาโพธิ์เจ้าตำรับคือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นเคล็ดลับวิชาของนักเสี่ยงโชคที่มีพุทธคุณเด่นเรื่องเสี่ยงโชคลาภ พระปิดตาไม้แกะหลวงพ่อโนรีวัดโพมอน พระปิดตาเนื้อไม้แกะอีกหนึ่งสำนักที่เลื่องลือชื่อเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อโนรีวัดคลองมอน พระปิดตาหลวงพ่อโนรีล้วนสร้างประสบการณ์มากมายให้กับผู้ที่ครอบครอง พระพุทธชัยมงคล วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม พระพุทธชัยมงคลและพระจักรพรรดิชัยมงคลรุ่นมงคลเศรษฐี มีส่วนผสมมวลสารสำคัญมากมายทั่วประเทศ อาทิเช่น มวลสารพระของขวัญปากน้ำรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสาม พระพิมพ์ซุ้มกอรุ่นสร้างมณฑปปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดคลองมะดัน พระเครื่องรุ่นนี้อธิษฐานจิตเชิญบารมีหลวงพ่อโหน่งโดยพระอาจารย์ทองใบ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน จัดสร้างขึ้นเพื่อแจกญาติโยมที่มาร่วมทำบุญสร้างมณฑปของหลวงพ่อโหน่ง พระกีบบัววัดพระงามปี สองพันห้าร้อย จังหวัดลพบุรี พระเครื่องชุดนี้ถือว่าเป็นพระเครื่องยุคแรกที่ได้รวบรวมพระเกจิเดินทางมาร่วมอธิษฐานจิตมากมายในช่วง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ หนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อลีแห่งวัดอโศการาม พระปิดตาเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆัง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด พระปิดตาชุดนี้ผสมผงพุทธคุณเก่าของสมเด็จพุทธจารย์โต จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่หิน หลวงปู่นาคแห่งวัดระฆัง พระสมเด็จหลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทร หลวงพ่อเต้าอดีตพระเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดนครปฐม ท่านเป็นพระเกจิยุคเดียวกับหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว พระเครื่องชุดนี้ถูกทำการจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระตีกายหลวงปู่แก้ววัดละหารไร่ เนื้อชานหมาก พระเครื่องชุดนี้ถูกจัดสร้างโดยหลวงพ่อแก้วลูกศิษย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มีส่วนผสมของผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมอยู่มากมาย พระปิดตาหลวงพ่อกีวัดหูช้าง พระปิดตาเนื้อผงรุ่นแรกหลวงพ่อกีวัดหูช้าง พระชุดนี้ฝากเข้าพิธีปลุกเสกพิธีเดียวกับวัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยหก เป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมผงพระสมเด็จวัดระฆังและบางขุนพรหมอยู่ด้วย